บอยเคลียร์แทนน้องชาย หลังข่าวลือหนาหู หน่องตามจีบแพรวา ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ถึงความสนิทสนมของ หน่องธนา ฉัตรบริรักษ์ กับนักแสดงสาวแพรวา นิชาภัทร หลังมีคนตาดีสังเกตว่ามีคอมเมนต์ถึงกันอยู่บ่อยๆ ในอินสตาแกรม งานนี้เมื่อมีโอกาสเจอตัวพี่ชายของหนุ่มหน่องธนา อย่างบอย ปกรณ์ เลยไม่พลาดที่จะถามถึงเรื่องนี้สักหน่อย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่า สำหรับเรื่องของหน่องแพรวา เรื่องนี้ต้องไปถามเขาละกัน แล้วแต่เขาสองคนจะนิยามกันเอง ทุกคนเห็นข่าว เราไม่ได้จะโกหก แต่มันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เขาสองคนก็สนิทกันแหละ จริงๆ ผมรู้จักน้องอยู่แล้ว น้องน่ารัก ดูเข้ากับหน่องดี ส่วนเรื่องของวันเกิดปีนี้ก็ตั้งใจทำงานเต็มที่เหมือนเดิม แต่พยายามมองหาสิ่งใหม่ๆ ที่จะเริ่มทำได้แล้ว มีโปรเจกต์ทำสตูดิโอเพิ่ม มีความคิดหาแฟนบ้างแล้ว ด้วยวัยอายุ แม่ก็อยากให้มี อยากมีครอบครัว อยากมีลูก แต่ยังนึกภาพเมียไม่ออกเฉยๆ ทุกวันนี้ก็ถึงเวลาพยายามทำตัวให้ว่างมากขึ้น ก่อนหน้านี้โสดจริง มีคนคุยบ้าง แต่ไม่ได้ไปกันต่อ ถ้าวันหนึ่งมีคนรู้มาถามผมก็คงตอบ ด้านคุณแม่ก็อยากให้มีเมียแล้วเหมือนกัน